สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ จะทำ <coughs> คลิปให้ความรู้ เรื่องทำไม มะพร้าว ติดจั่นแล้วนะครับทำไม ไม่ติดลูกนะครับมะพร้าวออกจั่นแล้วทำไมไม่ติดลูก นะครับ วันนี้ จะมาให้ความรู้ ถามว่าทำไมมะพร้าวมันไม่ติดลูกนะครับ ของเพื่อนๆหลายคน ก็อาจจะเป็นของเหมือนของผมเหมือนกันนะครับ อันดับแรกนะครับ อันดับแรกเรามาดู เกสรตัวผู้เกสรตัวเมียก่อน ใน ต้นผลไม้ทุกต้นมันก็จะมีเกสรตัวผู้เกสรตัวเมียนะครับ เราก็มาดู ว่า มะพร้าว อันไหนคือเกสรตัวผู้อันไหนคือเกสรตัวเมียนะครับ ที่ผมชี้อยู่นี้นะครับ อันนี้คือ เกสรตัวผู้นะครับ เกสรตัวผู้ แล้วก็อันนี้นะครับ อันนี้ นี่ ที่เป็นเม็ด จะเป็นลูกมะพร้าวนี่อันนี้คือ เกสรตัวเมียนะครับ เกสรตัวเมีย นะครับ เกสรตัวเมียเอาคลิปนี้เอาให้รู้แค่เกสรตัวผู้เกสรตัวเมียของมะพร้าวก่อนนะครับ สวัสดีครับ